สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอารถออกไปนวดยางครับ จอดมาประมาณ สามสี่ สัปดาห์แล้วครับ ฝุ่นเต็มเลย รีโว่นะครับผม รถสาม สามปีครับ สี่ปีครับ วิ่งไป สองหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสาม กิโลนะครับ แอร์เย็นมากนะครับคันนี้ เดี๋ยวออกไปวิ่งนะครับ มาวิ่งวิ่งดูนะครับ มีแต่ขี้ฝุ่นเว้ย มันไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ ต้องเอาออกมาวิ่งบ้างนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มันไม่ค่อย จะเข้ากับหน้างานสักเท่าไหร่นะครับ มันเป็นรถกระบะนะครับ เอามาขับเป็นรถฉุกเฉินมันไม่ได้เลยผมว่านะ มันโคลงเคงมากนะครับ โคลงเคงมาก กระจกก็มองไม่ชัดนะครับ มันสู้รถตู้ไม่ได้นะครับ ออกไปวิ่งสัก สองกิโล พี่น้อง แรงทำเลย เปิดไฟด้วย เสียงไหม รีโว่ปีสองพันสิบเก้านะครับ เป็นพื้นที่อำเภอ Khunhan นะครับ ตอนเช้าบรรยากาศก็จะโล่งๆนะครับ สดชื่นสดชื่นนะครับ ผมไม่ชอบกระจกเลยครับ มันมองไม่เห็นนะครับ เนี่ย นี่แนมเห็นยังไงเครื่องบาน โอ้ เห็นว่าเรามาจากไหนเราไม่ ดูครับกระจก <laughs> นี่แหละครับเหตุผลที่ว่ามันไม่มีใครใช้นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ตัวรถสูงมากนะครับ เวลาเข้าโค้งนี่มันจะโยก ยังกับรถคอกบรรทุก สองสามตันนะครับ มันแบบนั้นจริงๆนะครับ ความรู้สึกนะครับ ขับประมาณหนึ่งร้อยนี่ก็ถือว่า โอ้ มีเสียวแล้วนะครับ เอาเอาสมีละ เอาลองรถซื่อๆนะครับเอาหนวดยางซื่อๆว่าต้องไปไกลนะครับเปลืองน้ำมันนะครับ เอาเท่าที่ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ดีกว่าไปจอดอยู่เฉยๆนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ วิ่งให้ความร้อนมันขึ้นแล้วก็ได้ชาร์จแบตนะครับสักสองกิโลนะครับ มีคนพี่น้อง วิ่งให้ระบบแอร์ระบบความร้อนนะครับทำงานบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่ารถไม่ได้ทำงานก็จะจอดอย่างเดียวนะครับมัน มันไม่ ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ได้ทำงานเลยเนี่ยเราจอดอย่างเดียวนี่ พังครับ การันตีได้เลยครับ จอดนานเดือนสองเดือนนี่ไม่ไม่ดีนะครับรถไม่ใช่ว่าไม่ใช้นี่ ไม่ใช้รถจะไม่พังไม่ใช่นะครับ อย่างคันนี้มาใหม่ๆเนี่ย ไม่ใช้ครับรถ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่รีบใช้ เพราะอุปกรณ์ที่มากับรถมันเยอะนะครับอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์นะครับมันเยอะมันหลายชิ้นนะครับ ถ้าเราใช้เราจะ ได้รู้นะครับว่าเอออันไหนมันเสียมันอะไรนะครับ จะได้ ประกันนะครับได้รับการประกันได้นะครับ บัดนี้เอาไว้หึงบัดนี้บ่ได้ใส่ มันก็มีค่าเสื่อมของมันนะครับ พอมาใช้งานจริงๆแล้วมันพังมันเสียหาย มันก็ซ่อมไม่ได้ ก็ต้องเสียเงินเบิกเงินค่าเสื่อมค่าซ่อมอีก เพราะว่ามันหมดในช่วงประกันนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับระบบราชการบางทีมันก็ไม่โอเคเท่าไหร่ อ่ะเอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง นวดยานะครับเดือนหนึ่งสิวิ่งยุทธเทื่อหนึ่งละมั้ง อีโวนะครับคันนี้ ผมว่าบางทีมันใช้งบสิ้นเปลืองนะครับระบบข้าราชการนี่โอ้บอกว่าได้ครับ นี่ครับรุ่นนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ส่วนตัวเก่านู่นก็นะครับ ผมว่าตัวเก่านะครับดีนะ แต่มันเครื่องมันเสียงดังไปหน่อยนะครับอ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับช่อง E Channel ออนนะครับ